อากาศดีๆ หมอกปังๆแบบนี้จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลย นี่ก็คือดอยอ่างขาง จุดชมวิวม่อนสน
ตั้งอยู่ในอำเภอฝาง เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก ไม่ว่าจะมาฤดูไหนอากาศก็หนาวเย็นตลอด และนี่เป็นครั้งที่สามแล้วที่เรามาเยือนที่นี่ ทางอุทยานมีเต็นท์และอุปกรณ์ทุกอย่างให้เช่า แต่แนะนำให้เตรียมไฟมาด้วยนะคะ ตอนกลางคืนค่อนข้างมืด เรามาในช่วงเดือนสิงหาเงียบสงบมากมีกันอยู่แค่สามเต็นท์ หมอกก็ลงทั้งวันแบบนี้เลย บรรยากาศโคตรดีต่อใจ
สวยมาก ตื่นมาเจอหมอกช่วงนี้เป็นเวลาหกโมงห้านาทีนะ หมอกปังมากทุกคน ตื่นเช้ามาได้เจอหมอกแน่นๆปังๆ ทั้งอากาศและแสงสีส้มจากพระอาทิตย์สาดส่อง มันโคตรจะดีเลย ยังมีเส้นทางให้ศึกษาธรรมชาติอีกด้วย ระยะทางเพียง หกร้อยสี่สิบ เมตรเท่านั้น เป็นจุดสูงสุดของดอยอ่างขางที่ความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เมตร จากระดับน้ำทะเล ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ระยะทางสั้นๆ แต่ความสวยงามของต้นไม้และดอกไม้ ทั้งบรรยากาศและหมอกที่ปกคลุม บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เรามาวันเสาร์อาทิตย์สองอาทิตย์ติดกันเลย ยกให้เป็นอีกหนึ่งที่โปรดปราน แค่ระหว่างทางขึ้นมาก็สวยงามมากแล้ว